รายการ สุขกายสบายใจกับ Lakana.S สุริยงค์
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังคุณผู้ชมมาที่รายการสุขกายสบายใจกับ Lakana.S สุริยงค์ทุกค่ำวันเสาร์ทุ่มครึ่งนะคะ คุณผู้ฟังคุณผู้ชมช่วงวันหยุดยาวๆแบบนี้ไปเที่ยวไปที่ไหนอะไรอย่างไรกัน ดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองให้ดีนะคะ รวมถึงคนรอบข้างด้วย โดยเฉพาะถ้าหากว่าใครที่จะต้องเป็นผู้ที่ขับรถรับผิดชอบชีวิตคนอื่นนี้ ยิ่งต้องเข้มงวดกับตัวเองเลยนะคะ แล้วก็มีวินัยในตัวเองอย่างยิ่งเลยล่ะค่ะแต่ว่าสำหรับโรงพยาบาลต่างๆในสังกัดของภาครัฐนะ สังกัดกระทรวงสาธารณสุข กรุงเทพมหานคร และก็มหาวิทยาลัยต่างๆ ที่เป็นโรงเรียนแพทย์เนี่ยนะคะ เขาประกาศเปิดทำการนะ ในวันจันทร์ที่ 31 กรกฎาคมที่จะถึงนี้ หลังจากที่คณะรัฐมนตรีมีมติอย่างค่อนข้างกระทันหัน ประกาศให้ฟันหลอวันจันทร์เนี่ยเป็นวันหยุดเพิ่มขึ้นมาอีก1วันดังนั้นแล้วเนี่ยนะคะ หลายๆคนก็เลยเป็นห่วง คือไม่สามารถที่จะจัดระบบระเบียบได้ทัน เนื่องจากโรงพยาบาลเนี่ยก็มีคนไข้แยะมีผู้ป่วยเยอะนะ ที่เขานัดหมายกัน วันจันทร์เนี่ยก็จะค่อนข้างหนักๆแหละ ทีนี้ถ้าหากว่าจะให้ตระเวนติดต่อหรือว่าโทรติดตามไปที่คนไข้เพื่อที่จะเปลี่ยนกำหนดการเนี่ย มันก็ยุ่งยากนะ ยุ่งยากกับระบบของโรงพยาบาล เจ้าหน้าที่พยาบาลจะต้องระดมโทรหาวันวันหนึ่ง แค่งานที่มีเป็นประจำอยู่แล้ว นั่นก็หนักก็เหนื่อยพออยู่แล้วเนี่ยนะคะ มันจะส่งผลกระทบต่อระบบแล้วก็รวน แล้วก็ทีเนี้ยคนไข้ก็จะไปเทในวันอื่นๆถัดมาด้วย ขณะเดียวกันเอง คนไข้ก็จะลำบากด้วย เพราะว่าเขานัดหมายไว้แล้วนี่ ใช่ไหมคะ ก็อาจจะมีลางาน หรือว่า เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ก็ลูกหลานจะต้องลางาน หาคนไปเป็นเพื่อนไปโรงพยาบาล พาไปโรงพยาบาลอะไรทำนองเหล่านี้นะคะ หรือถ้าหากว่าคนไข้เขาอยู่ในถิ่นที่ธุรกันดารหน่อยนึง เป็นคนไข้ที่ไม่ได้มีโทรศัพท์มือถือ ไม่ได้มีโทรศัพท์อยู่ประจำบ้าน เวลาจะติดต่อทีต้องโทรหาอบต.โทรหากำนันผู้ใหญ่บ้าน อะไรทำนองนี้นะคะ ก็ยิ่งจะลำบาก เพราะว่าติดต่อสื่อสารกันไม่ได้อีก ดังนั้นแล้วโรงพยาบาลรัฐที่เขา มีคนไข้จำนวนมากๆ อย่างเช่นโรงพยาบาลศูนย์ โรงพยาบาลอำเภออะไรเหล่านี้ เขาก็เลยไม่ได้ปิดบริการยังคงเปิดให้บริการอยู่ แต่อาจจะไปลดทอนบางหน่วยเล็กๆย่อมๆย่อๆ หน่วยที่คัดกรอง หน่วยที่ไม่ได้จำเป็นเร่งด่วนอะไรมากมายนัก รวมถึงคลินิกเย็น คลินิกนอกเวลาราชการก็อาจจะมีการปิดได้ในบางหน่วยงานด้วยนะคะ ก่อนที่จะไปก็ตรวจสอบข้อมูลกันก่อนค่ะ เรื่องของโรคภัยไข้เจ็บณตอนนี้มีเรื่องของไข้เลือดออกกับ ไวรัสซิก้าที่จะต้องเฝ้าระวังกัน ล่าสุดนี้เราพบผู้ป่วยซิก้าแล้ว110 คนใน 20 จังหวัด แล้วก็พบหญิงตั้งครรภ์ด้วยนะคะ ซึ่งอาจจะมีผลกระทบต่อให้เกิดภาวะแทรกซ้อนทำให้แท้ง ทารกมีภาวะศีรษะเล็กได้ เป็นข้อมูลที่มีขึ้นตั้งแต่ช่วงวันที่ 1 มกราคมจนถึง 19 กรกฎาคมที่ผ่านมา เราพบผู้ป่วย โรคติดเชื้อไวรัสซิก้า 110 คนใน 20 จังหวัด มีแนวโน้มผู้ป่วยเริ่มสูงขึ้นช่วงเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา และก็สูงสุดในเดือนมิถุนายน 30 คนค่ะ ท่านปลัดกระทรวงสาธารณสุขคุณหมอโอภาสการกวินพงศ์บอกว่าในเดือนกรกฎาคมนี้พบหญิงตั้งครรภ์ติดเชื้อแล้ว 6 คนใน 5 จังหวัด อยู่ที่จันทบุรี 2 พิษณุโลกระยองสมุทรสงครามตราดจังหวัดละ 1 คนค่ะ ก็จะมีความเสี่ยงทำให้เกิดภาวะแท้งหรือทารกเกิดภาวะศีรษะเล็ก จากการติดตามหญิงตั้งครรภ์ติดเชื้อไวรัสซิก้าตั้งแต่ปี 2559 ถึง 2563 241 คน พบแท้งไป 4 คนค่ะ เด็ก ที่คลอดมีภาวะศีรษะเล็ก แล้วก็มีผลบวกต่อไวรัสซิก้าเนี่ย 3 คน ก็ได้ติดตามพัฒนาการเด็กจนครบ 2 ขวบ 77 คน พบมีพัฒนาการผิดปกติเนี่ย 4 คนค่ะ สำหรับการเฝ้าระวังทารกแรกคลอด 2,000 กว่าคน พบความผิดปกติแต่กำเนิดที่สัมพันธ์กับการติดเชื้อไวรัสซิก้าเนี่ย 15 คนเลยนะ สามารถติดตามพัฒนาการจนครบ 2 ปีได้ 4 คน พบความผิดปกติด้านพัฒนาการถึง 3 คน ขณะที่การเฝ้าระวังกลุ่มผิดปกติของระบบประสาทส่วนปลายมี 145 คน พบสัมพันธ์กับไวรัสซิก้าอีก 5 คนค่ะ คุณหมอโอภาสบอกว่าปีนี้เริ่มพบหญิงตั้งครรภ์ติดเชื้อไวรัสซิก้าแล้ว แล้วก็ยังพบการระบาดของโรคในทุกภูมิภาค หลายพื้นที่ที่มีการระบาดของไข้เลือดออก มียุงลายเป็นพาหะนำโรคเช่นเดียวกัน ก็ได้สั่งการให้ทุกจังหวัดตรวจคัดกรองผู้ป่วยที่มีผื่น มีไข้ ปวดข้อ ตาแดง หรืออย่างน้อยๆมีอาการเดียวก็ได้นะ ผื่น ไข้ ปวดข้อ ตาแดง โดยเฉพาะหญิงตั้งครรภ์ในชุมชน หมู่บ้านที่พบผู้ป่วยยืนยัน ทารกคลอดที่มีภาวะศีรษะเล็ก และผู้ป่วยที่มีความผิดปกติของระบบประสาทส่วนปลาย ส่วนทารกคลอดที่คุณแม่มีประวัติติดเชื้อไวรัสซิก้า แม้ยังไม่พบความผิดปกติ แต่ว่าต้องติดตามประเมินพัฒนาการอย่างใกล้ชิด จนกระทั่งอายุครบ 2 ขวบค่ะ จังหวัดที่พบผู้ป่วยให้ดำเนินมาตรการเข้มข้น ทั้งการเฝ้าระวัง สอบสวนควบคุมโรค ลดจำนวนยุงพาหะ โดยเฉพาะอำเภอที่พบผู้ป่วยและมีหญิงตั้งครรภ์ก็ให้อสม.ช่วยแจ้งเตือนหญิงตั้งครรภ์ให้ป้องกันยุงกัด อาจจะใช้ยาทากันยุง ร่วมกันกับการทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลายในบ้านเป็นประจำทุกสัปดาห์โดยเฉพาะบ้านที่มีหญิงตั้งครรภ์และชุมชนโดยรอบให้กำจัดยุงตัวแก่ทุกสัปดาห์จนครบ4สัปดาห์ซึ่งก็จะช่วยป้องกันทั้งไวรัสซิก้าไข้เลือดออกและก็โรคไข้ปวดข้อยุงลายได้ด้วยค่ะ เพิ่มเติมข้อมูลกันนะกระทรวงสาธารณสุขเขาก็กำชับไปที่โรงพยาบาล เลี่ยงการสั่งจ่ายยากลุ่มเอ็นเซดเพื่อที่จะลดความเสี่ยง เรื่องของไข้เลือดออกและก็เสียชีวิตนะคะอย่างที่ดิฉันเคยเน้นย้ำว่า ผู้ป่วยในกลุ่มที่มีไข้เนี่ย ให้หลีกเลี่ยงยาบางชนิดเพราะว่ามันจะก่อให้เกิดปัญหาถ้าหากว่าเราไม่ได้เป็นไข้หวัดธรรมดาแต่ว่าเราเป็นไข้เลือดออกนะ ท่านปลัดกระทรวงสาธารณสุขคุณหมอโอภาสการกวินพงศ์ยังได้พูดเพิ่มเติมนะคะ หลังจากที่ ตอนนี้มีรายงานพบผู้ป่วยไข้เลือดออกมากกว่า 40,000 คนเสียชีวิตไป 40 กว่าคนค่ะเป็นกลุ่มอายุ 15 ปีขึ้นไปมากกว่าเด็กเล็ก พบเสียชีวิตประมาณ 10% มีการกินยาแอสไพรินหรือว่ายาลดไข้แก้ปวดกลุ่มเอ็นเซดเช่นไอบูโปรเฟน มันจะทำให้เกล็ดเลือดทำงานผิดปกติเพิ่มความเสี่ยงให้เลือดออกง่ายจนกระทั่งช็อกและก็เสียชีวิตได้ ดังนั้นหากว่ามีไข้คลื่นไส้อาเจียนปวดจุกแน่นในท้อง เป็นอาการเริ่มต้นของโรคไข้เลือดออกนะ ไข้คลื่นไส้อาเจียนปวดจุกแน่นในท้อง เป็นอาการเริ่มต้นของไข้เลือดออกที่วินิจฉัยแยกจากโรคอื่นได้ยากไม่ว่าจะเป็นไข้หวัดใหญ่ฉี่หนูก็ขอให้ระมัดระวังไว้ก่อนไม่ซื้อยาในกลุ่มเอ็นเซดยาแอสไพรินเหล่านี้ค่ะมารับประทานกันนะคะ มีกลุ่มไอบูโปรเฟนด้วยนะคะ ก็ได้มีการกำชับโรงพยาบาลและก็บุคลากร ว่าถ้าหากว่าผู้ป่วยมีไข้ยังไม่ทราบสาเหตุชัดเจนให้หลีกเลี่ยงการจ่ายยากลุ่มเอ็นเซด หากอาการยังไม่ดีขึ้นก็ขอให้กลับไปพบแพทย์อีกครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้นดิฉันก็ฝากเตือนต่อไปยังประชาชนอย่างพวกเราด้วยเนี่ยนะคะ ถ้าหากว่ามีอาการไข้อย่าไปหายากลุ่มที่มันไข้หนักๆแรงๆในกลุ่มเอ็นเซดในกลุ่มแอสไพรินมารับประทานนะคะเดี๋ยวจะก่อให้เกิดปัญหาได้ไม่ทราบไม่รู้จักว่ายากลุ่มเอ็นเซดคืออะไรถามเภสัชกรก่อนก็ได้นะคะ ดิฉันก็อยากจะให้กระทรวงสาธารณสุขเน้นย้ำไปที่เภสัชกรร้านขายยาด้วยซ้ำไปว่าอย่าจ่ายยากลุ่มนี้เลย ขณะเดียวกันปลัดกระทรวงสาธารณสุขบอกว่าสำหรับการประกาศพื้นที่ระบาดไข้เลือดออกหรือว่าโรคอื่นใดหากพื้นที่เห็นว่าการระบาดมากจนทรัพยากรในจังหวัดหรือว่าในพื้นที่เนี่ยไม่เพียงพอรับสถานการณ์อย่างเช่นขาดงบประมาณขาดยาขาดบุคลากรหรือว่าจำเป็นต้องใช้งบประมาณพิเศษ หรือต้องมีการบูรณาการเป็นพิเศษก็ให้เสนอเรื่องถึงอธิบดีกรมควบคุมโรคเพื่อการพิจารณาใช้กลไกคณะกรรมการวิชาการออกประกาศซึ่งก็สามารถประกาศระดับหมู่บ้านตำบลอำเภอหรือว่าทั้งจังหวัดก็ได้เพื่อที่จะให้มีอำนาจในการดำเนินการควบคุมโรคมากขึ้น รวมทั้งผู้ราชการจังหวัดสามารถใช้งบประมาณตามพระราชบัญญัติป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยได้ค่ะเนื่องจากโรคระบาดในคนถือว่าเป็นสาธารณภัยรูปแบบหนึ่งด้วยนะ ไข้เลือดออกธรรมดา ก็ว่าป้องกันยากแล้ว ล่าสุดมีไข้เลือดออกไครเมียคองโกด้วยนะคะ ยังไม่พบผู้ป่วยในประเทศไทยแต่ว่าหน่วยงานสาธารณสุขจำเป็นจะต้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดค่ะ องค์การอนามัยโลกหรือว่า WHO ได้กำหนดให้ไข้เลือดออกไครเมียนคองโก เป็น โรคติดต่ออันตราย แล้วก็มีข้อแตกต่างกันระหว่างไข้เลือดออกไครเมียนคองโกกับไข้เลือดออกทั่วไปด้วยนะคะ มาติดตามข้อมูลกันค่ะน่าสนใจจัง อธิบดีกรมควบคุมโรคคุณหมอธเรศ กรัษนัยรวิวงศ์ บอกว่าได้รับรายงานพบผู้ติดเชื้อโรคไข้เลือดออกไครเมียนคองโกพื้นที่ระบาดอยู่ที่ในแถบยุโรปตะวันออกตะวันออกกลางแอฟริกาเอเชียกลางและเอเชียใต้ค่ะ ซึ่งองค์การอนามัยโลกกำหนดให้เป็นโรคติดต่อร้ายแรงและก็ย้ำว่าโรคไข้เลือดออกไครเมียนคองโกยังไม่มีรายงานพบผู้ป่วยในประเทศไทยแล้วก็มีความแตกต่างจากไข้เลือดออกที่พบ ในประเทศไทย โรคไข้เลือดออกไครเมียนคองโกพบรายงานครั้งแรก เมื่อปี 2487 ค่ะที่แหลมไครเมียนต่อมาเกิดการระบาดในประเทศคองโกสาเหตุเกิดจากเชื้อโนโรไวรัส เชื้อนี้พบในตัวเห็บที่อาศัยอยู่บนตัวสัตว์เท้ากลีบอย่างเช่นวัวควายแพะแกะ พบระบาดในประเทศแถบแอฟริกาอเมริกา อาเซียนเราแล้วก็แถบแปซิฟิกตะวันตกติดต่อโดย 1. ถูกเห็บที่มีเชื้อโนโรไวรัสกัด 2. สัมผัสเลือดหรือว่าเนื้อเยื่อของสัตว์ที่มีเชื้อ 3. สัมผัสเลือดหรือเนื้อเยื่อของผู้ป่วยไครเมียนคองโก เมื่อป่วยก็จะเริ่มด้วยอาการไข้สูงเฉียบพลันปวดกล้ามเนื้อเวียนศีรษะปวดศีรษะอาเจียนปวดท้องอุจจาระร่วงมีภาวะเลือดคั่งตาอักเสบบวมแดงอาจจะมีจุดเลือดออกใต้ผิวหนังเกิดขึ้นบริเวณหน้าอกและท้องแล้วก็กระจายไปทั่วร่างกาย อาจจะมีเลือดออกที่บริเวณเหงือกจมูกปอดมดลูกทางเดินปัสสาวะและทางเดินอาหาร อัตราการป่วยตายจะอยู่ที่ 30-40% ค่ะ หากพบผู้ติดเชื้อก็ให้แยกผู้ป่วยอยู่ในห้องเดี่ยวแล้วก็ควรที่จะเป็นห้องความดันลบ ปัจจุบันยังไม่พบรายงานผู้ป่วยในประเทศไทยแต่ถ้าหากว่ากลับจากต่างประเทศสงสัยโรคนี้ก็ให้ไปพบแพทย์แล้วก็แจ้งประวัติการเดินทางและปัจจัยเสี่ยงด้วยนะ น่ากลัวนะคะเพราะว่าโรคนี้มันระบาดอยู่ใกล้ๆบ้านเราเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็คืออาเซียนของเราในกลุ่มประเทศนี้ละค่ะ ด้านรองอธิบดีกรมควบคุมโรคคุณหมอโสภณเอี่ยมสิริถาวรให้ข้อมูลเพิ่มเติม โรคไข้เลือดออกเกิดจากเชื้อไวรัสเดงกี ติดต่อโดยมียุงลายเพศเมียเป็นพาหะนำโรคผู้ป่วยส่วนใหญ่จะมีอาการไข้สูงเฉียบพลันและก็สูงลอยประมาณ 2-7 วันร่วมกันกับอาการปวดศีรษะปวดเมื่อยตามตัวหน้าแดงอาจจะมีจุดแดงเล็กๆขึ้นตามตัวเช่นที่แขนขาคลื่นไส้อาเจียนปวดท้องเบื่ออาหาร บางรายมีอาการถ่ายอุจจาระเป็นสีดำส่วนใหญ่ไม่ไอนะแล้วก็ไม่มีน้ำมูกต่อมาเนี่ยไข้มันจะลดลงในระยะนี้ต้องระมัดระวังมากเป็นพิเศษเลยเพราะอาจจะมีการช็อกและก็เสียชีวิตได้ค่ะ สถานการณ์ไข้เลือดออกระหว่างวันที่ 1 มกราคมถึง 19 กรกฎาคมอย่างที่เรียนไปเมื่อสักครู่นะคะพบรายงานผู้ป่วยไข้เลือดออกนะคะกว่า 41,000 คนสูงกว่าปีที่ผ่านมาในช่วงเวลาเดียวกันถึง 2.8 เท่าเลยล่ะค่ะ แล้วก็มีรายงานผู้เสียชีวิต 41 คนสัปดาห์ที่ผ่านมาพบผู้ป่วยเพิ่มขึ้นถึง 5,000 กว่าคน ถ้าหากว่าประชาชนสงสัยหรือว่ามีอาการเข้าได้กับโรคไข้เลือดออกห้ามกินยาลดไข้ในกลุ่ม เอ็นเสด นะคะอย่างเช่นไอบูโปรเฟนไดโคลฟีแนกซ์แอสไพรินและยาชุดต่างๆย้ำอีกที ถ้าหากว่ามีอาการไข้และก็สงสัยว่ามันเข้าได้กับเรื่องของโรคไข้เลือดออกเนี่ยห้ามกินยาลดไข้ในกลุ่ม เอ็นเสด เช่นไอบูโปรเฟน ไดโคลฟีแนกแอสไพรินและก็ยาชุดต่างๆตามร้านหมอตีนั่นแหละ มันจะมีผลทำให้เลือดออกในทางเดินอาหารเสี่ยงต่อการเสียชีวิตได้ และให้รีบพาผู้ป่วยไปพบคุณหมอหรือว่าไปสถานบริการสาธารณสุขที่อยู่ใกล้บ้านค่ะจะได้รับการวินิจฉัยประเมินอาการและดูแลรักษาที่ถูกต้องรวดเร็วพร้อมทั้งป้องกันตัวเองและบุคคลในครอบครัวไม่ให้ถูกยุงกัดยึดหลัก3เก็บป้องกัน3โรคนะคะย้ำกันแล้วย้ำกันอีกนะ3เก็บป้องกัน3โรคก็คือเก็บบ้านให้สะอาดเป็นระเบียบปลอดโปร่งไม่ให้เป็นเกาะพักของยุงไม่ให้เป็นที่เกาะพักของยุง2เก็บน้ำปิดฝาภาชนะใส่น้ำให้สนิทและก็หมั่นเปลี่ยนน้ำทุกสัปดาห์3เก็บขยะหรือเศษวัสดุที่มีน้ำขังทั้งภายในและบริเวณรอบบ้านค่ะเพื่อเป็นการกำจัดแหล่งวางไข่ยุงลาย ซึ่งทั้งหมดเนี่ยสามารถป้องกันโรคติดต่อนำโดยยุงลายได้3โรคเลยนะก็คือไข้เลือดออกปวดข้อยุงลายแล้วก็ติดเชื้อไวรัสซิก้าค่ะ ต้องการรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมโทรไปที่สายด่วนกรมควบคุมโรคนะคะ1422 1422ค่ะ และช่วงวันหยุดยาว6วันนี้นะคะถ้าหากว่าเกิดอุบัติเหตุซึ่งจริงๆแล้วเรายังไม่อยากให้เกิดเนี่ยนะคะแต่มันก็ต้องเตรียมการไว้ก่อนไหมเพราะฉะนั้น ก็เลยมีการเน้นย้ำสถานพยาบาลเอกชนทั่วไทยเลย ให้รับผู้ป่วยฉุกเฉินตามนโยบาย UCEP นะต้องมีการเน้นย้ำกันไม่เช่นนั้นแล้วเดี๋ยวก็จะเกิดอาการบิดพลิ้วนู่นนี่นั่นเนี่ยนะคะแล้วก็ชอบถามคนไข้ว่ามีเงินไหมมีเงินรักษามีเงินพอรักษาหรือเปล่านะคะ อธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพกรมสบสคุณหมอสุระวิเศษศักดิ์ พูดถึงนโยบายเจ็บป่วยฉุกเฉินวิกฤตมีสิทธิ์ทุกที่ Universal Coverage for Emergency Patients หรือว่า UCEP นะคะเป็นนโยบายของภาครัฐที่แน่นอนนะคะต้องการที่จะให้เกิดความครอบคลุมและก็สามารถที่จะคุ้มครองผู้ที่เจ็บไข้ได้ป่วยลดความเหลื่อมล้ำให้แก่ผู้ป่วยฉุกเฉินวิกฤตได้รับการคุ้มครองสิทธิ์ให้เข้าถึงการรักษาพยาบาลอย่างปลอดภัยจากสถานพยาบาลทั้งภาครัฐและเอกชนโดยที่ต้องไม่มีเงื่อนไขในการเรียกเก็บค่ารักษาใน 72 ชั่วโมงแรก แหมณตอนนี้นะคะไปทุกที่เขาถามหมดเลยโดยเฉพาะเอกชนเนี่ยนะคะมันน่าเจ็บปวดจริงๆนะ ระหว่างวันหยุดนี้กรมสบสเขาก็เลยเป็นห่วงนะหยุดยาวกัน6วันเนี่ย ทั่วประเทศอาจจะมีการเดินทางกลับภูมิลำเนาหรือว่าท่องเที่ยวกันคับคั่งอาจจะก่อให้เกิดความเสี่ยงเกิดอุบัติเหตุ เจ็บไข้ได้ป่วยของผู้ที่มีโรคประจำตัวมากขึ้นกว่าปกติดังนั้นเพื่อให้ผู้ป่วยฉุกเฉินและฉุกเฉินวิกฤตสีแดงได้รับการรักษาพยาบาลจากโรงพยาบาลทั้งภาครัฐและเอกชนที่อยู่ใกล้สถานที่ได้อย่างทันท่วงทีลดการสูญเสียของผู้ป่วยและครอบครัวกรมสบสก็เลยแจ้งเวียนให้สถานพยาบาลเอกชนทั่วประเทศ ปฏิบัติตามนโยบาย UCEP อย่างเคร่งครัดค่ะ ยึดหลักมนุษยธรรมเป็นสำคัญในการช่วยเหลือชีวิตผู้ป่วยไม่นำค่าใช้จ่ายมาเป็นเงื่อนไขในการรักษาพยาบาลผู้ป่วยฉุกเฉิน อาการเจ็บป่วยที่สามารถใช้สิทธิ์ตามเกณฑ์การคัดแยกผู้ป่วยฉุกเฉินวิกฤตสีแดงของสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินสพช.แบ่งออกเป็น 6 อาการนะคะ 1. หมดสติไม่รู้สึกตัวไม่หายใจ 2. หายใจเร็วหอบเหนื่อยรุนแรงหายใจติดขัดมีเสียงดัง 3. มีอาการซึมเหงื่อแตกตัวเย็นหรือว่ามีอาการชักร่วมด้วยค่ะ 4. เจ็บหน้าอกเฉียบพลันรุนแรง 5. แขนขาอ่อนแรงครึ่งซีกพูดไม่ชัดหรือชักต่อเนื่องและ 6. มีอาการที่มีผลต่อการหายใจระบบการไหลเวียนโลหิตหรือระบบสมอง กรมสบสก็มีการเฝ้าระวังและก็ตรวจสอบ การดำเนินการของสถานพยาบาลเอกชนทุกแห่งอย่างใกล้ชิดหากว่าพบสถานพยาบาลเอกชนแห่งใดปฏิเสธการรักษาผู้ป่วยฉุกเฉินวิกฤตสีแดง หรือเรียกเก็บค่ารักษาพยาบาลจากทั้งญาติหรือจากทั้งผู้ป่วย ก็จะมอบหมายให้พนักงานเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบดำเนินการตามกฎหมายทันทีค่ะ ด้านทันตแพทย์อาคมประดิษฐ์สุวรรณรองอธิบดีกรมสบสเสริมว่าเพื่อให้เกิดความชัดเจนในการประเมินเกณฑ์ผู้ป่วยเพื่อที่จะรับการรักษารับบริการตามนโยบาย UCEP ขอให้สถานพยาบาลเอกชนทุกแห่งใช้ระบบบันทึกและประเมินผู้ป่วยของสพช.หากว่าผู้ป่วยเข้าข่ายผู้ป่วยฉุกเฉินวิกฤตสีแดงสถานพยาบาลต้องให้การรักษาพยาบาลอย่างเต็มความสามารถห้ามเรียกเก็บค่าใช้จ่ายภายใน 72 ชั่วโมงแรก แต่ถ้าหากว่าผู้ป่วยไม่ได้มีอาการเข้าข่ายฉุกเฉินวิกฤตสีแดง อาจจะอยู่ในเกณฑ์สีเหลืองหรือว่าสีเขียว ก็จะต้องสื่อสารสอบถามสิทธิในการรักษาพยาบาลให้แก่ผู้ป่วยหรือญาติ เพื่อมิให้เกิดความเข้าใจผิด และถ้าหากว่าพบปัญหาในการวินิจฉัย คัดแยกผู้ป่วยฉุกเฉินวิกฤตก็สามารถปรึกษาขอคำวินิจฉัยจากศูนย์ประสานงานคุ้มครองสิทธิผู้ป่วยฉุกเฉินวิกฤตของสพช.ผ่านสายด่วนได้ 24 ชั่วโมงเลยนะคะ มาที่ปัญหาเรื่องของดวงตากันบ้างค่ะ หลังๆนี้เรามีปัญหาเรื่องดวงตากันแยะนะคะ จ้องจอนานๆ ไม่ว่าจะเป็นจอใหญ่อย่างคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กหรือว่าจอเล็กอย่างโทรศัพท์มือถือ ทีนี้ถ้าหากว่าเราเห็นจุดดำๆ มีหยักใยลอยไปลอยมาในตาเราเนี่ยนะคะ ต้องไปพบคุณหมอนะ เพราะว่ามันอาจจะเกิดอันตรายต่อการมองเห็นได้ค่ะ ท่านรองอธิบดีกรมการแพทย์คุณหมอไพโรจน์สุรัตนวณิชบอกว่าเมื่ออายุเรามากขึ้นแล้วก็เข้าสู่วัยกลางคน อวัยวะดวงตาส่วนที่เรียกว่าน้ำวุ้นลูกตาก็จะมีอาการเสื่อมไปตามอายุตามวัย เมื่อเริ่มเข้าสู่วัยกลางคน วุ้นลูกตาก็จะเริ่มเสื่อมจับตัวกันเป็นก้อนเล็กๆ หรือว่าเส้นเล็กๆ เป็นการเสื่อมเป็นไปตามธรรมชาติ อันนี้มันแก้ปัญหาหรือว่ามันป้องกันไม่ได้ บางทีไอ้เจ้าจุดลอยเป็นเจลหรือว่าเศษเซลล์ที่จับกันเป็นก้อนๆเนี่ยมันจะลอยอยู่ในวุ้นลูกตา โดยมากจุดดำลอยพบในผู้ที่มีปัญหาสายตาสั้น หรือว่าเกิดกับผู้ที่ผ่าตัดดวงตา หรือผู้ที่ฉายเลเซอร์ ซึ่งอาจจะรบกวนการมองเห็นหรือว่าเวลาอ่านหนังสือ แต่ว่ามันไม่เป็นอันตราย แต่สมองเนี่ยจะปรับให้การมองเห็นไม่เห็นจุดเงานี้ แม้จุดจะยังคงอยู่ แต่ว่าอาจจะใช้วิธีการกลอกตาไปมา จนกว่าจุดลอยจะลอยหลีกการบดบังการมองเห็น ด้านท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลเมตตาประชารักษ์วัดไร่ขิง คุณหมออาคมชัยวีระวัฒนะ ให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะว่า ปัจจุบันมีผู้ป่วยมาพบจักษุแพทย์ด้วยโรควุ้นตาเสื่อมมากขึ้น อาการมองเห็นจุดดำลอยไปลอยมา เหมือนหยักไย่ลอยไปมา เหมือนกับคราบที่ติดกระจก เห็นชัดเมื่อมองไปยังภาพที่มีสีสว่าง ลงไปที่พื้นผิวเรียบๆ ฝาผนังสีพื้น หรือว่าท้องฟ้าถ้าตรวจสอบพบอาการแทรกซ้อนเพิ่มขึ้น อย่างเช่น ประสาทตาฉีกขาด อาการคือจะมองเห็นแสงแฟลช ไฟแวบๆนะคะ ฟ้าแลบในที่มืดแบบนี้ ไม่ว่าจะหลับตาหรือว่าลืมตา ด้วยการดำเนินการของโรควุ้นในตาเสื่อมนี่แหละ มันจะดึงตัว แล้วก็ทำให้จอประสาทตาเนี้ยฉีกขาด อาจทำให้มีเลือดออกเป็นจุดได้ มองเห็นเป็นจุดลอยบดบังสายตา รอยขาดที่จอประสาทตาเนี้ยมันเป็นอันตรายนะและก็ก่อให้เกิดจอประสาทตา ลอกได้ในที่สุด ส่วนคุณหมออุมาพร จิตตวัฒนรัตน์จักษุแพทย์ศูนย์จอตาและวุ้นตา โรงพยาบาลเมตตาประชารักษ์ เสริมว่าวุ้นตาเนี่ยมันเป็นสารใสๆคล้ายเจลนะคะบรรจุอยู่ภายในลูกตาส่วนหลัง มันทำหน้าที่เป็นตัวกลางในการให้แสงผ่าน ให้สารอาหารแก่จอตาและผนังลูกตาชั้นในการมองเห็นจุดดำลอยไปมาหรือว่าหยากไย่ลอยไปมาบ้างเห็นเป็นจุดเป็นเส้นคล้ายๆกับใยแมงมุมเคลื่อนไปเคลื่อนมา เมื่อเรากรอกตา สาเหตุส่วนใหญ่มักเกิดจากภาวะวุ้นตาเสื่อม เดิมวุ้นตามีลักษณะเหมือนกับเจลลี่แต่เมื่ออายุมากขึ้นภาวะวุ้นตาจะเป็นลักษณะของเหลวมากขึ้นจึงพบว่าเส้นใยในวุ้นตาเป็นเงากระทบบนจอตาซึ่งทำให้เห็นเป็นจุดเงาดำลอยไปมานั่นเอง ความเสี่ยงที่ทำให้เกิด นั่นก็คือเรื่องของอายุที่เพิ่มมากขึ้นภาวะสายตาสั้นอุบัติเหตุทางตา หรือภายหลังการผ่าตัดตา เบาหวานขึ้นจอตาภาวะอักเสบในตา สาเหตุจากอายุที่มากขึ้นวุ้นตาเดิมที่มีอยู่ลักษณะเป็นเจลลี่มันก็จะเปลี่ยนเป็นของเหลวมากขึ้นจากเจลลี่กลายเป็นของเหลวนะคะ และก็นำมาซึ่งการลอกตัวหลุดจากชั้นจอตาด้านในเป็นเหตุให้เกิดอาการเห็นจุดดำลอยภาวะอักเสบในวุ้นตาและจอตาด้านหลัง สาเหตุเนี่ยมาจากการติดเชื้อภาวะอักเสบอันเกิดจากภูมิคุ้มกันต่อตัวเองเลือดออกเข้าไปในวุ้นตามีสาเหตุมาจาก
สถานีวิทยุกรมการ